ฮัลโหลก็สวัสดีวัยรุ่น SF ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเปิดกุญแจดองนะ เพราะว่าพี่ดองกุญแจได้ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ดอกนะครับ แจใน supply box นะครับ อันนี้พี่ดองไว้ทั้งหมด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ดอกนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกันทั้งหมดเลยนะครับ ว่าพี่เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะ จะได้ปืนถาวรหรือเปล่า จะได้ SP เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะตั้งเป้าหมายไว้ที่ หนึ่ง ล้าน SP นะครับ กับปืนถาวรสัก สองถึงสาม กระบอกนะเดี๋ยวมาอธิบายเรื่องของกุญแจกันก่อนนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่ากุญแจที่ได้มาเนี่ยที่เป็นดอกสีเหลืองๆแบบนี้เนี่ยมันเอาไปไว้ทำอะไรนะครับ นะกุญแจที่เราเล่นจบเกมอ่ะแล้วก็มีวิธีหากุญแจยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ ว่าเราจะหากุญแจเก็บกุญแจยังไง ดองกุญแจยังไงให้ได้ปริมาณเยอะๆต่อวันนะครับ กุญแจพวกนี้มันจะคุ้มค่ามากนะครับ ถ้าเราดองไว้แล้วเรามาเปิดทีเดียวเนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวก็จะมาสอนใช้โปรแกรมตั้งการเปิดกุญแจด้วยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีกุญแจเยอะเนาะบางคนก็ดองไว้เป็นหลักพันนะครับ แล้วก็กว่าเราจะมากดทีละสองดอกสองดอกเงี้ยคือมันใช้เวลานานนะครับ พี่ก็จะมาสอนใช้โปรแกรมด้วยนะครับ ว่ามันใช้โปรแกรมอะไรในการเปิดนะครับ เหมือนโปรแกรม macro อะนะครับ เหมือนโปรแกรม macro นะอ่ะโอเค เดี๋ยวย้อนกลับมาที่เรื่องการการหากุญแจนะครับ การหากุญแจตอนนี้จะหากุญแจได้หลักๆ คือประมาณ สองถึงสาม วิธีนะ วิธีแรกคือการเล่นจบในห้องนะครับ เวลาเราเล่นสร้างห้องเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราเล่นจบหรือว่าเล่นจบแมตช์สักแมตช์หนึ่งอย่างเงี้ย มันจะมีกุญแจเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่ากุญแจสูงสุด หนึ่ง วันเนี่ยต่อ หนึ่ง วันนะ เราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบ ดอกนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่มีป้ายนะครับ จะได้สูงสุดวันละ สิบ ดอกเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะต่างกันมากเลยนะครับ สิบ ดอกกับ ยี่สิบ ดอกเนี่ย แล้วก็เอ้ยถามว่าพี่แล้วผมจะได้ ยี่สิบ ดอกยังไง ผมต้องมีป้ายตรงไหนนะครับ ป้ายตอนนี้นะครับ ตอนนี้ป้ายที่เราต้องมีนะ ก็คือป้าย Supply Box Season ที่ ยี่สิบหก นะครับ ป้าย Supply Box ยี่สิบหก นะ เมื่อก่อนมันจะเป็นป้าย True นะฮะ จะเป็นป้าย True Money Wallet พวกนี้เห็นไหม คือป้ายป้าย True พวกนี้ก็คือมันจะเพิ่มจำนวนกุญแจที่ได้รับต่อวันและโอกาสได้รับกุญแจมากขึ้นนะครับ อันเนี้ย อันนี้คือมันใช้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ต่อให้มันขึ้นแบบนี้แต่มันจะใช้ไม่ได้แล้วคือกุญแจเนี่ยมันจะใช้ได้หนึ่งซีซั่นต่อหนึ่งซีซั่นกุญแจก็คือหมายความว่า คือทีมงานเขาจะรีซีซั่นกุญแจด้วยนะครับ แล้วก็จะรีป้ายด้วย อ่า แบบว่าถ้ามีของใหม่ในกุญแจมาอย่างเงี้ย ป้ายก็ต้องรีเป็นซีซั่นใหม่ด้วยประมาณนี้นะครับ แต่ตอนเนี้ยนะครับ แต่ตอนเนี้ยทีมงานเขาไม่ได้รีมาประมาณสักหลายซีซั่นแล้วนะครับ ก็คือมันจะค้างอยู่ที่ซีซั่นที่ ยี่สิบหก นะ ป้ายนี้ก็จะอยู่ อ่า เป็น supply box นะฮะ นี่นะครับ ยี่สิบหก ตรงนี้นะครับ เราต้องไปหาซีซั่นนี้ให้ได้นะครับ วิธีการหาป้ายซีซั่นที่ ยี่สิบหก ก็คือการสุ่มปืนนะ การสุ่มปืนจาก supply case นะครับ ก็คือเนี่ยสุ่มพวกเนี้ยเนี่ยปืนพวกนี้นะครับ ส่วนซีซั่นที่ ยี่สิบหก เนี่ย พี่อันนี้ไม่ชัวร์นะ ต้องบอกว่าพี่ไม่ชัวร์นะครับว่าสุ่มปืน Holy เอ็ม เอส จี หรือว่าเป็น White Fox พี เอส จี วัน นะครับนะสองปืนเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นปืนไหนนะครับ เวลาเราสุ่มเนี่ยเราก็ต้องสุ่มให้ได้ถาวรนะ พอเราได้ปืนถาวรมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ป้ายซีซั่นเลยทันทีนะครับนี่ป้ายนี้ทันทีเลยนะไออันเก่าๆก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีซั่นที่ ยี่สิบห้า เป็นป้าย True Money ซีซั่นสองซีซั่นสามพวกเนี้ยนะครับซีซั่นแปดซีซั่นเก้าพวกเนี้ยก็คือหาได้จากการสุ่มปืน supply case ทั้งหมดนะครับ ก็ย้อนกลับมาเลยก็คือถ้าสมมติว่าเป็น เอ็ม เอส จี เป็นซีซั่นยี่สิบหกใช่ไหมเราก็ย้อนกลับมาเลยครับยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสองเนี่ยตัวไล่มานะครับ ถ้าถ้าถ้าเราอยากได้ป้ายเก่าๆมาสะสมนะ แล้วก็ย้อนกลับมาสุ่มปืนพวกนี้ได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปได้เลยครับซีซั่นแรกน่าจะเป็นเอ่อซีซั่นแรกสุดเลยน่าจะเป็นตัวนี้ครับนี่ซีซั่นแรกสุดเลยนะ น่าจะเป็น เอส ที Winter Night เอ็ม สี่ Mod ศูนย์นะครับ อันนี้คือซีซั่นแรกสุดเลย แต่ซีซั่นนี้จะเป็นป้าย HyperX จะเป็นป้ายตัวนี้นะครับอ่าจะเป็นป้ายตัวนี้นี่ HyperX เลยนะฮะ เพราะว่าทาง HyperX เนี่ยมา support เกมเนาะ ถ้าใครอยากได้ป้ายนี้ก็สุ่มตั้งแต่นั้นเลย ขึ้นมาเลย มันก็จะเป็น Wallet นะฮะ Wallet ซีซั่นสอง Wallet ซีซั่นสาม สี่ ห้า ไล่ไปจนถึง ยี่สิบหก อ่ะ ล่าสุดนี่นะครับ เรื่องอ่าเรื่องหากุญแจ เออถ้าเราถ้าเรามีแล้วเนี่ย เราจะได้กุญแจ ยี่สิบ ดอกต่อวัน แล้วกุญแจมันจะเด้งขึ้นมาง่ายมากนะครับ อันนี้อธิบายไว้ก่อนนะ การหากุญแจนะครับ แล้วก็วิธีต่อไปก็คือไปสุ่มขายตู้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีกุญแจให้หนึ่งดอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เก็บไว้หรือว่า login สะสมมันก็จะมีกุญแจให้ประมาณนี้เห็นไหมได้ห้าดอกได้หนึ่งดอกได้สามดอกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเปิดก่อนนะกุญแจอันนี้พี่เปิดไว้หมดแล้วนะครับที่พี่ดองเอาไว้นะ แล้วก็ SP ในตัวพี่เนี่ยพี่ก็เปิดไปหมดแล้วนะ เพราะว่ารอบก่อนพี่เปิดไปแปดร้อยดอกนะ พี่ได้ SP มาประมาณล้านหนึ่งเกือบเกือบล้านนะครับกล่อง SP ในตัวพี่ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพี่จะได้ SP ถึงล้านไหมวันนี้นะครับ ตอนนี้ SP พี่มีสามล้านนะสามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ ประมาณนะ หน้าตาของการเปิดกุญแจนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายต่อเนื่องเลยนะฮะ กุญแจเนี่ยเราจะเปิดแล้วเราจะได้อะไรบ้างพี่นะครับ เอ่อต้องบอกอย่างนี้ มันจะมีของสีทองให้เราหนึ่งชิ้น แล้วก็ของสีฟ้าสามชิ้น แล้วก็ของสีดำอีกแปดชิ้นนะครับ ของ common เนี่ย common list เนี่ยก็คือเป็นของสีดำเนาะ ก็จะประกอบไปด้วย SP แล้วก็ไอเทมต่างๆหนึ่งวันนะครับ ส่วนของ rare เนี่ย rare item นะครับ ก็จะเป็นของสีฟ้าเนาะที่เป็นปืนวันนะครับ อันนี้ก็จะมีสามวันเจ็ดวันนะครับ ให้เราสุ่มนะ แล้วก็ของที่เป็น rare ก็จะเป็นกรอบสีทองก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะ แต่เราไม่ได้สุ่มจากข้างบนนะนะครับ เราจะสุ่มจากข้างล่างนะครับ เนี่ยเอ่อสมมุติว่าตอนนี้พี่จะเป็น เอส วี ใช่ไหม ของ rare สีทองเนี่ยพี่เป็น เอส วี แต่ของ common สีดำเนี่ยพี่เป็น SP นะครับ อันนี้คือพี่กดเองนะ ก็คือถ้าใครอยากจะเน้นไปที่ SP อ่ะ คุณทำการเปลี่ยนกด block change ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันสุ่มใหม่ ให้มันสุ่มของข้างล่างใหม่ ให้เป็น SP ทั้งหมด ซึ่งอันนี้หายากมากนะ พี่จะบอกให้นะ SP ตัวนี้จะหายากมากนะครับ การที่เราจะได้ SP มา สี่ ช่องเนี่ย เพราะว่า SP มันจะมีทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ มันจะมี ห้าร้อย มี หนึ่งพัน มี สองพัน มี ห้าพัน ตรงนี้มันจะยากมากเลยนะครับ ในการสุ่มนะ แล้วก็ส่วนของ rare เนี่ยมันจะ reset ให้เราตลอดนะ ชิ้นนะครับ คือถ้าเราไม่พอใจเราก็กด block change ตรงนี้นะครับ การกด block change นะ ก็คือเราต้องเติม coin ก่อนนะ coin ตรงนี้เติมเป็น SP นะครับ นะเขาอาจจะแบบว่าใช้คำผิดไปนิดนึง เติม coin บางคนก็คิดว่าต้องเติมเงินหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะ มันจะใช้ SP ในการซื้อนะครับ เห็นไหม มันก็จะได้เป็น สิบ สิบ coin มานะห้า coin หนึ่ง coin นะ สิบ coin ก็ หนึ่งหมื่น SP นะครับ พอเราซื้อไปแล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็จะมี coin ขึ้นมาเป็น สิบสี่ นะครับ แล้วเราก็กด block change ทุกสมมติถ้าสมมติว่าเราไม่พอใจนะ ไม่พอใจแล้วก็กด block change ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนของให้เราใหม่ สุ่มมาให้เราใหม่ ถ้าเรายังไม่พอใจอีกแล้วก็กด block change ไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้ของที่เราพอใจ จนกว่าเราจะได้ปืนที่เราอยากได้ในการสุ่มนะครับ เดี๋ยวพี่จะสาธิตการกด block change ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งเนาะ เพราะว่า ไอ ดี นี้พี่จะไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ เห็นหรือเปล่าว่าของเนี่ยมันจะสุ่มมั่วหมดเลย เห็นไหมมันจะไม่เหมือนของพี่ใช่ไหมนะครับ เราก็มากด block change เลย ถ้าเราไม่อยากได้ Original เอ่อ Origin พี เอส จี วัน นะครับ เราก็กดเปลี่ยนมาเลย แต่ ไอ ดี นี้ดีนะ เห็นไหม ก็คือ SP เข้ามา สาม ช่องเลยนะครับ อ่า ก็จะขาดอีกช่องหนึ่งเนาะ นะครับ ไม่พอใจก็กดเปลี่ยนเลยครับ มันก็จะเปลี่ยนของในกล่องข้างล่างให้เราใหม่นะ มันก็จะ reset ใหม่เห็นปะอ่ะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น เอฟ เอ็น ละนะครับ แต่ไม่มี SP เลยอย่างเงี้ย เราพอใจหรือเปล่า ถ้าเราไม่พอใจเราก็กดซื้อ coin นะครับ แล้วก็กดซื้อ coin แล้วเราก็มากดเปลี่ยนจนกว่าเราจะพอใจนะ ว่าเราจะเปิด เราจะสุ่มในนี้จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างงี้ เอ็ม สี่ mod ศูนย์นะ SP มาสองอันนะครับเนี่ย พอใจหรือเปล่า ไม่พอใจก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเจอที่พอใจนะครับ นะ อันนี้ SP ไม่มีเลยนะ แต่ถ้าอยากจะให้พี่แนะนำนะ ต้องมี SP ห้าพัน กับ SP สองพัน เข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะครับ คือการหา SP เนี่ยมันต้องมี ห้าพัน ครับ เนี่ย อันนี้ไม่มี ห้าพัน เลยก็เปลี่ยนครับ มีแค่ สองพัน ขั้นต่ำคือต้องมี SP สอง สองถึงสาม อันนะ เข้ามาอยู่ใน Common อ่ะนะครับ อ่า Common Item อ่ะนะครับ ไม่พอใจก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนจนกว่าเราจะพอใจ ปุ๊บอ่าไม่หมูไม่มีเลยยากมากนะเนี่ย เห็นไหมพี่ถึงบอกว่าการที่เราจะได้ SP มาสี่ช่องเนี่ยมันยากมากนะครับอ่ะตอนนี้มี ห้าพัน กับ ห้าร้อย นะครับเอาไหมไม่เอาก็เปลี่ยนนะฮะ ขอเป็น ห้าพัน กับ สองพัน แล้วกัน นะ แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยพี่ผม SP ผมเยอะแล้วผมไม่ต้องผมไม่ได้ต้องการ SP ก็เราก็ไปมองที่ของถาวรก็ได้นะครับ อันนี้มาสองอันเองโอ้ไม่ดีเลยอ่ะ อันนี้สุ่มแบบ reset กล่องไม่ดีเลยอ่ะนะ change กล่องไม่ดีเลย นี่อันนี้มี ห้าพัน กับ หนึ่งพัน อ่ะสมมติว่าพี่พอใจแล้วพี่ก็เปิดเลยครับ อันนี้คือการสุ่มนะ มันก็จะสุ่มจาก กล่องข้างล่างที่เราสุ่มมาที่เรา reset มาเนี่ยได้ วี ไอ พี room เห็นไหม ประมาณนี้นะครับการสุ่มกุญแจนะเดี๋ยวพี่จะมาเปิดตัวหลักกันนะครับไปกลับไปตัวหลัก ตอนนี้เรากลับมาตัวหลักนะครับมาเดี๋ยวมาจะมาเดี๋ยวพี่จะมาสอนการใช้ โปรแกรมนะในการตั้งค่า macro ในการกดนะครับ สองพันห้าร้อย ดอกตรงนี้เดี๋ยวพี่จะแบ่งนะ พี่จะไม่เปิดทั้งหมด สองพันห้าร้อย ดอกนะครับก็คือพี่จะแบ่ง หา SP เป็นหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอกนะครับ SP เป็นหลักเลยนะแล้วก็เดี๋ยว ปืนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนนะเพราะว่าปืนเนี้ยพี่มีพี่มีพี่มีเยอะละ เอส วี เนี่ยพี่ได้ถาวรมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเอาพวกปืนแดงนะปืนแดงที่พี่ยังไม่มีนะครับ ก็น่าจะมันคิดว่าน่าจะได้สักกระบอกถึงสองกระบอกอะนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เปิดไปแปดร้อยพี่ก็ได้อันนี้มาสี่กระบอกนะได้มาเยอะพอสมควรนะครับดองไว้นะ นะครับไปเดี๋ยวมาใช้โปรแกรมกันว่าจะใช้โปรแกรมอะไรนะครับอ่ะโปรแกรมที่จะใช้นะครับในการเปิดกุญแจเนาะตั้ง macro นะครับ ก็เข้า Google เลยนะครับเข้า Google เลยอ่ะ เราเข้า Google มาแล้วก็พิมพ์ไปว่า Macro Recorder นะครับ ตัวนี้นะครับพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับ Macro Recorder พอเราเข้ามาแล้วเราก็เข้ามาที่ Macro Recorder ขีด Gbit ตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่อันที่สองหรืออันที่สามนะถ้าใครที่แบบเพิ่งเคยค้นหา พอกดเข้ามาแล้วมันก็มันพอกดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดทางด้านซ้ายได้เลยตัวนี้มันจะเป็นตัวเก่านะจะเป็นเวอร์ชันเก่า นะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยหน้าตามันมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่พี่จะใช้ตัวนี้นะครับ อ่ะพอเรากดโหลดแล้วเราก็ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้ามาเลยนะเวลาเข้ามาตอนแรกก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้ นะแล้วก็ขยับนิดนึงนะครับ นี่ นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราเข้ามาที่การเปิดกุญแจก่อนนะครับ Supply Box ตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ แล้วเราก็ มาดูที่โปรแกรม Macro นะครับ แล้วเราก็กดไปที่ตัวรูปเมาส์นะมันจะที่เราจะใช้หลักๆสองอย่างจะมีรูปเมาส์กับรูปนาฬิกาทรายนะครับเรากดไปที่รูปเมาส์ก่อนเลยอันดับแรกนะ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเอาเมาส์เนี่ยมาชี้นะครับเอาเมาส์ของเรานะไม่ต้องเราไม่ต้องไปกดเข้าไปในเกมนะครับเห็นไหมคือเราเอาเรา เราเอาชี้ออกมาที่ Windows นะครับ หน้าจอในเกมมันจะมืดๆนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ชี้เข้าไปตรงที่เปิดกุญแจนะครับ พอเราชี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กด เอฟ สอง นะครับ อ่า เดี๋ยว นี่ เอฟ สอง นี่ครับ เราชี้ที่โปรแกรม เออ จะบอกว่าเราต้องชี้ที่โปรแกรมนะครับ ถ้าเราไปชี้ Windows เนี่ย มันจะกด เอฟ สอง ไม่ติดนะครับ <laughs> ลืมไปนะ เราต้องกดชี้ที่โปรแกรมก่อน แล้วเราก็กดมาที่ตรงนี้ แล้วกด เอฟ สอง นะครับ เห็นไหม มันก็จะบันทึก position ไว้ให้เรานะครับ ว่า position สูงต่ำเท่าไหร่ แล้วกดโอเคไปนะครับ นี่ คำว่าเมาส์มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ว่า x แกน x เท่าไหร่ แกน y เท่าไหร่นะครับ อันที่สองเราก็กดไปที่เมาส์เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ และเราครั้งที่สองเนี่ย เราก็กดเปิดไปเลยครับกุญแจ อ่ะ เพราะว่ากุญแจมันต้องกดประมาณสัก สองรอบหรือสามรอบนี่แหละนะครับ แล้วเราก็เอามาชี้ที่เดิมนะครับ คำว่าโอเค แล้วก็กด เอฟ สอง นะครับ อ่า แค่นี้ แล้วกดตกลงนะ เสร็จละ อ่า กุญแจจะเปิดแค่สองรอบ จะมีแค่สองคลิกนะครับ ก็คือคลิกเปิดกับคลิกโอเคนะ พอเราได้เมาส์มาสองตัวแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดมาที่รูปนาฬิกาทรายตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้ง delay นะ delay นะ กดปุ๊บ แล้วก็เลือก delay command อันบนสุดเลยนะครับ นี่ เราก็เลือกไปสัก หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ก็ตีเป็นหนึ่งวิประมาณนั้นนะครับ พัน พันต่อหนึ่งวิ เออ แต่ว่าง่ายๆ ไม่ ไม่ช้ามากนะครับ ก็กดไปนะ เราจะใช้ delay สองอันนะครับ แล้วก็คือ copy เลย กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ มันก็จะ copy มาให้เรานะ แล้วเราก็เลื่อน delay เนี่ยขึ้นไประหว่างคำว่าเมาส์นะครับ ให้เป็นเมาส์ delay เมาส์ delay แบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ในการตั้งโปรแกรมนะ แล้วก็ให้มันกดรันเอง เราก็กดไปที่ปุ่ม อ่า มันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมข้างๆปุ่ม play ตัวนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็กดไปที่ play x time อันบนสุดเลยนะครับ อันบนสุดเลย นี่ มันจะให้เราเลือกว่าคุณจะกดกี่ครั้ง คุณจะทำแบบแบบเนี้ย ลูปเนี้ยกี่รอบ เราก็ตั้งไปสัก สองพัน รอบนะครับ ตั้งไปเลยนะ สองพัน รอบครับ แล้วเราก็กด play นะ นี่ เห็นไหม มันก็จะกดไปเรื่อยๆให้เราเลยนะครับ อ่ะ บางคนแบบว่า อุ๊ย มี S แบบว่ามีกุญแจเยอะเราขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะ มันก็จะสลับกันไปกดเปิดกดตกลง กดเปิดกดตกลงจนหมดอ่ะนะครับ คิดว่า สองพันห้าร้อย ดอกเนี่ย พี่คิดว่าน่าจะใช้เวลาสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงอ่ะก็จะหมดอ่ะนะครับ นะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับโปรแกรม Macro Recorder ถ้าเราจะหยุดนะครับ ถ้าเราจะหยุดให้เรากด Ctrl P นะ แต่ต้องเอาเมาส์ออกมานอกเกมก่อนนะครับ นะ เอาเมาส์ให้มันแบบไปเป็นแบบดำก่อนแล้วก็กด Ctrl P เห็นไหม มันก็จะหยุดให้นะครับ แบบนี้ ถ้าเราต่อเราก็แค่กด Play ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาให้เรานะ นี่แค่นี้เอง อย่าไปตั้งเร็วเกินนะครับ ถ้าเราไปตั้งเร็วเกินเนี่ย เราจะเอาเมาส์ออกมา นอกเกมไม่ได้ แล้วมันจะกดหยุดไม่ได้นะไอ้ที่อันนี้พี่ขอเตือนเลยนะ นะเพราะว่าพี่เคยตั้งเร็วแล้วแบบปุ๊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 บแล้วพี่เอาเมาส์ออกมาไม่ทันอย่างเงี้ยพอเราเอาเมาส์มาคลิกข้างนอกเนี่ยมันก็จะเอาเมาส์เรากลับไปที่เดิม เราก็จะหยุด Ctrl P ไม่ทันนะครับแค่นี้เองนะฮะสำหรับโปรแกรมนะ แต่ถ้าเราจะแก้ไขแล้วก็กดหยุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้มันก็จะกลับมาเป็นหน้าแก้ไขของเรา นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดแต่เดี๋ยวพี่จะเปิดก่อนนะฮะจะใช้เวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูก่อนเลยนะยาวๆไปนะครับว่า จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าเปิดไป หนึ่งพันห้าร้อย ดอกแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างแล้วก็ได้ SP เท่าไหร่นะครับเพราะว่าพี่จะเปลี่ยนเป็นสองกะเนาะเพราะว่าตอนนี้พี่จะไม่ได้เปิดทั้งหมดนะพี่จะได้ปืนใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าปืนนี้พี่ได้มาเยอะแล้วนะส่วน SP เนี่ยจะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาสุ่มใหม่ก็ได้นะครับ อืมไป เดี๋ยว พอเรากลับมาหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็กดใหม่ครับแล้วก็กด Play X Time ใหม่แล้วก็พิมพ์ใหม่ มันจะรีเซ็ตให้เราหมดเลยตัวนี้นะครับ ก็กด Play ไปลุย
Two hours later.
ตอนนี้พี่ก็เปิดมาได้ประมาณสัก หนึ่งพัน ดอกแล้วนะครับ หนึ่งพัน ดอกว่าพี่ตอนนี้นะก็ยังเหลือเซตเนี้ยของกุญแจชุดเนี้ยอีกห้าร้อยดอกนะครับอาจจะพี่หยุดก่อนดีกว่าจะเปิดเลยไปสักหน่อยกด Ctrl P ในการหยุดนะครับสำหรับตัว Macro Recorder นะ หนึ่งพัน ดอกนะครับว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างเนาะในเซตนี้ก็จะมี เอส วี นะว่าพี่จะได้ เอส วี ถาวรหรือเปล่านะครับแล้วก็จะได้ SP เนี่ยเท่าไหร่นะครับกองละเท่าไหร่นะไปเงินเงินเงินกองแรกเป็นอยู่ข้างล่างสุดนี่นะครับทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง หนึ่งพันได้หกสิบเอ็ดอันก็คือหกหมื่นหนึ่งแต่พี่ขอบวกกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอคิดแล้วกันนะ ว่า หนึ่งพัน ดอกเนี่ยพี่จะ SP เท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ห้าพัน คูณห้าสิบสี่อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ห้าพัน คูณห้าสิบสี่กล่องได้สองแสนเจ็ดนะครับสองแสนเจ็ดบวกไอ้หกหมื่นหนึ่งพัน นะ อ่ะ สองแสนเจ็ดหมื่น เป็นสามแสนสามนะครับสามสามหนึ่งนะแล้วก็เอาห้าสิบสามคูณสองพัน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ ได้อีกแสนหกนะครับบวก สามสามหนึ่งนะ ก็จะได้สี่แสนสามนะครับแล้วก็บวกอีกห้าร้อยสี่สี่สามเจ็ดเนาะ ห้าร้อยคูณสี่สิบเจ็ด ได้สองหมื่นสามพันห้าร้อยบวกอ่าสี่สามเจ็ดนะครับ อ่าไม่ใช่เท่านี้ ตอนนี้ SP พี่ได้ทั้งหมดอยู่ที่สี่แสนหกหมื่น ห้าร้อย SP นะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าร้อย SP อันนี้ยังเปิดไม่หมดนะอันนี้ผ่านไปที่ หนึ่งพัน ดอกนะครับ อ่ะมาดูปืนซิว่าพี่ได้ปืนวันเท่าไหร่นะครับอ่ะปืนวันก่อนนะปืนวันก็ได้ประมาณนี้นะครับได้ กิฟฟอนสิบเก้านะได้อาร์กติกสิบหกแล้วก็ได้ เอส วี เนี่ย สิบเก้านะครับมาเดี๋ยวมาดูถาวรครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ จี ไอ เอฟ เลยฮะ อ่ะ G R I F ใช่ไหม G R I F นี่โอ้นะครับ ได้ปืนถาวรมาสองกระบอกนะ นี่นะครับสองกระบอกหลังสุดนะ อันนี้เป็นวัน อันนี้ที่มีอยู่แล้วนะครับ นี่นี่อันนี้เป็นวันนะ เป็นวันสิบเอ่อ พี เอส จี วันกับ เอส วี แล้วก็ได้ถาวรสองกระบอกครับ ก็หมายความว่าห้าร้อยละหนึ่งกระบอกนะ ถาวรตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือผลประกอบการเอ่อของ หนึ่งพัน ดอกแรกนะครับไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อนะครับ เดี๋ยวพี่จะเปิดไปอีกห้าร้อยนะ ให้มันเหลือ หนึ่งพัน ถ้วนนะครับ แล้วก็พี่ก็จะมาสลับของนะครับ เพราะว่าพี่จะได้ปืนใหม่เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอ่าห้าร้อยที่เหลือในห้าร้อยแปดสิบเจ็ดดอกเนี่ยจะได้อะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ เมื่อกี้ได้ประมาณ สี่แสนเนาะ เอส พี ประมาณ สี่แสนนะครับ ไป เริ่มเลยฮะ
Six months later.
มาครับ ตอนนี้กำลังผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ดอกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดอกนิดๆนะ เดี๋ยวพี่จะให้ครบ หนึ่งพัน ให้มันเหลือ หนึ่งพัน ถ้วนก่อนแล้วเราก็ค่อยมาดูกันว่าได้อะไรเพิ่มเติมจากเมื่อกี้บ้างนะครับ ที่เปิดไป หนึ่งพัน ดอกแรกเนาะ อันนี้เพิ่มมาอีก ห้าร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนของในกล่องนะครับ ไปไปลุ้นปืนอื่นบ้างนะ เพราะว่าพี่มองว่าอันเนี้ยมัน SP ก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับพี่มากเท่าไหร่นะครับ จะเหลือ หนึ่งพัน กับอีกหนึ่งดอก แสดงว่าวันนี้เปิดได้ไม่หมดนะครับ มันจะเหลือเศษหนึ่งดอก อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะได้ปืนมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูปืนก่อนนะครับ ว่าจะได้ปืนเพิ่มไหม ปืนถาวรนะ เอส วี นะครับ ที อาร์ เอฟ นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ ที อาร์ ไอ เอฟ อ้าว พิมพ์ผิด อ่ะ โอ้ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ อีกห้าร้อยก็อีกห้าร้อยดอกเนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มนะ อันนี้ อันนี้มีปืนพกกันด้วยนะ เมื่อกี้พี่ไม่ได้เลือกปืนพกนะครับ ก็จะได้แค่สองกระบอกนะ ส่วน SP นะครับ SP เมื่อสักครู่ได้สี่แสนหน่อยๆนะ เดี๋ยวพี่มาคำนวณใหม่นะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ น่าจะได้เพิ่มมาเป็นสักห้าแสนได้อยู่นะครับ เดี๋ยวคำนวณครับ แปดสิบเอ็ดคูณห้าพันนะครับ ได้สี่แสนกับอีกห้าพันนะครับ แปดสิบสองคูณห้าร้อยเท่ากับ อ่ะ บวกกับอีกสี่แสนกับอีกห้าพันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตีไปสองแสนหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะ สี่สี่หกนะครับ เก้าสิบเก้าคูณสองพัน อ่ะ บวกกับสี่สี่หก ได้เป็นหกแสนเลยครับ โอ้ ขึ้นมาหกแสนแล้วก็บวกอีกหนึ่ง อ่า บวกอีกเก้าหมื่นแปดนะครับ เก้าหมื่นแปด เพราะว่าหนึ่งพันได้เก้าสิบแปดกล่องนะ บวกเก้าหมื่นแปด โอ้ นะครับ ได้มาเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนะครับ ในการเปิดทั้งหมด หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อย นิดๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดอกนิดๆนะ เดี๋ยวยังเรายังเหลือนะครับ เรายังเหลืออีก หนึ่งพัน ดอกสุดท้ายนะ นี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะมากดเปลี่ยนของนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่พยายามจะหาปืนแดงอยู่นะ เพราะว่าปืนแดงพี่ยังมีน้อยอยู่ครับ ยังมีไม่ครบคอลเลกชันมันเลยนะ ปืนแดงก็คือ Red Lightning นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจนะครับ Red Light นะครับนี่ ตอนนี้พี่มี เอฟ เอ็น เค อาร์ นะครับ มี เอ็ม สี่ เจ พี แล้วก็มีตะกูนอฟนะ แล้วก็มีปืนพกนะ มันเหมือนมันยังขาดเอ่อ มันยังขาด เอ็ม สี่ ธรรมดานะครับ กับ เอฟ เอ็น ธรรมดาอยู่นะครับ ที่ยังขาดเนาะ เดี๋ยวพี่จะมาเอา เอฟ เอ็น ก่อนดีกว่านะครับ เอฟ เอ็น จริงๆมันก็ปืนมันก็เหมือนกันเลยครับ มันต่างที่ชื่อนะ มี เค อาร์ กับกับ เจ พี นะครับ เอ็ม สี่ เจ พี เอฟ เอ็น เค อาร์ แล้วก็ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเอาที่ เอฟ เอ็น ก่อนดีกว่า วิธีการเปลี่ยนก็คือพี่ก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าก็คือจะกด block change นะครับนะอันนี้พี่ไม่ได้กด block change มาน่าจะสักโอ้น่าจะครึ่งครึ่งปีกว่าแล้วนะครับ เกือบปีแล้วเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เขาไม่ได้อัปเดตใหม่นะอ่ะเดี๋ยวกดเลยแล้วครับ ดูซิว่าจะได้ตอนไหนนะ อันนี้ไม่ได้นะครับ ขอเป็น เอฟ เอ็น ธรรมดานะครับ นี่เป็น เอ เค Silent เอาละครับนะเดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนนิดหน่อยนะ เมื่อกี้พี่สุ่มไปหลายอยู่นะ หมดพอยไปประมาณ ยี่สิบสามสิบ อันได้ เอฟ เอ็น ไม่ออกเลยฮะ แต่มาเป็น เอ็ม สี่ ธรรมดานะ Red Lightning เอ็ม สี่ ธรรมดานะครับ แล้วก็ได้ SP มาอีก สามกองนะ สามก้อนนะครับ เป็น สองพัน หนึ่งพัน ห้าพัน อันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้ SP เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะได้ปืนด้วยนะ ปืนที่พี่ต้องการนะครับ ก็ถ้าถ้าหมด เอ็ม สี่ ตัวนี้ไปก็จะเหลือแค่ เอฟ เอ็น กระบอกเดียวเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ อันไหนที่มันดูแล้วว่ามันคุ้มนะเราก็สุ่มไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวพี่มาเปิดอีก หนึ่งพัน ดอกสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็จะมาอัปเดตกันว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สองพันห้าร้อย ดอกเนี่ยเราได้ SP เท่าไหร่ แล้วก็ได้ปืนมากี่กระบอกนะครับ แล้วก็ได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ ไป สองพัน ดอกแบบ หนึ่งพัน ดอกสุดท้ายนะครับ
Later.
เอาละครับ ตอนนี้พี่เปิดมาครบหมดแล้วนะครับ ทั้งหมด สองพันห้าร้อย ดอกนิดๆนะสำหรับกุญแจดองในรอบนี้นะครับ ส่วนรอบสุดท้ายเนี่ยเปิดอีก หนึ่งพัน ดอกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณว่าเราจะได้ SP เพิ่มมาเท่าไหร่ แล้วก็จะได้ปืนถาวร เอ็ม สี่ มาหรือเปล่านะครับ ไป เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ SP กันก่อนนะ P ก็จะมีเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวขอเลื่อนก่อน อยู่น่าจะอยู่ล่างสุด อ่ะ ไม่ใช่นะครับ มา เดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ เครื่องคิดเลขก็จะได้ ห้าพัน มาเพิ่มนะ คูณ ห้าพัน ก่อนนะครับ เท่ากับหกร้อยแปดสิบนะครับ บวกกับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ จะเป็นแปดสามเก้านะ อ่ะแปดสามเก้าก็คือหนึ่งห้าแปดคูณสองพันนะครับ แล้วก็บวกแปดสามเก้าศูนย์ศูนย์นี่ ได้มาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับหนึ่งหนึ่งห้าห้านะ แล้วก็เอาแปดสิบสองคูณห้าร้อยนะครับ ได้มาอีกสี่หมื่นนะ แล้วก็บวกหนึ่งหนึ่งห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะ นี่นะครับ โอ้โห เกือบล้านสองอ่ะ SP ทั้งหมดได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันนะครับผม อันนี้เปิดสองพันห้าร้อยนะ นะครับ นี่ แล้วก็มาดูปืนนะครับ ว่าปืนจะได้กี่กระบอกนะสำหรับ เอ็ม สี่ Red Lightning นะครับ มาลุ้นกันครับ อาร์ อี ดี Red Light ปุ๊บ โอ้โห มากระบอกเดียวครับ นี่ครับ เอ็ม สี่ Red Lightning เอ็ม โฟร์ นะ ก็คือได้กระบอกเดียวนะ หนึ่งพัน สุดท้ายนะครับ หนึ่งพัน ต่อสุดท้ายนะ นี่ก็พี่ก็จะเหลือ พี่ก็จะเหลือ เอฟ เอ็น นะครับ พี่ก็จะเหลือ เอฟ เอ็น อีกกระบอกหนึ่งนะ เออ นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่ เห็นไหมได้ เอ็ม สี่ มากระบอกหนึ่งปุ๊บ เสร็จแล้ว มา มาสรุปกันสุดท้ายนะครับ ว่าเปิดกุญแจไป สองพัน ดอกเนี่ยได้เท่าไหร่นะ ก็เปิดมาประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่บ่ายสองตอนนี้อัดคลิปมาหกโมงเย็นแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้ปืนถาวรมาสามกระบอกนะครับ แล้วก็ได้ SP มาเกือบล้านสองนะ ถ้าใครอยากจะดองกุญแจแบบพี่นะครับ ก็ไปสามารถไปหาป้ายแล้วก็ดองกุญแจได้นะครับ เฉลี่ยวันหนึ่งก็จะยี่สิบดอกนะครับ สูงสุดละ วันต่อวันนะ ถ้าใครขยันเล่นก็เดือนหนึ่งก็จะอยู่ประมาณหกร้อยดอกนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ดองกุญแจเนี่ย สองสามพันดอกนี่ก็ใช้เวลาไม่กี่เดือนนะฮะ สองสามเดือนนี่ก็ถึงแล้วนะครับ อดใจหน่อยนะ แล้วก็จะได้ SP อย่างที่พี่ได้นะครับ ล้านสอง ตอนนี้ SP พี่ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ล้านกว่านะ ก็จะเปิดหมดนะครับ ก็ส่วนส่วนของ SP แล้วก็สามารถใช้โปรแกรมมาโครกดได้เหมือนกันนะครับ ไปตั้งค่าได้เลยนะ ให้มันกด use กดโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเวลากดเนี่ยก็ไปตั้งค่าเหมือนกันเลยนะ แต่ SP จะกดสามครั้งนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่เกียจกดเนาะก็วันนี้พี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครได้อะไรมาดีๆก็มาคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการเปิดอะไรหรือว่าเป็นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย